สวัสดีครับ เช้านี้เราอยู่กันที่ต่างจังหวัดนะครับ ที่สารคามเนี่ยครับ ตอนนี้ก็มาพักรีสอร์ทพี่สาวครับ โรงแรมเช้านี้อากาศดีครับ อากาศเย็นมากเลย หมอกแรงครับ เปียกหมดเลย ดูชมทุ่งนาครับ บรรยากาศเช้าๆ อากาศดีนะครับตอนนี้ทุ่งนาข้าวก็เริ่มเกี่ยวกันแล้วครับ ครับ ทุ่งนาก็นี่ครับทุ่งนาครับบรรยากาศดีครับ ตอนเช้าๆนี่ภายในบริเวณโรงแรมที่พักนะครับ นี่บริเวณงานจัดเลี้ยงดูครับน้ำค้างหมอกแรงครับ อากาศดีมากเลย อากาศกำลังเย็นสบายครับช่วงนี้ จะเข้าหน้าหนาวครับ ต้นหนาวแล้ว ท้องฟ้าก็สวยๆนะครับตอนเช้าหมดฝนหมดไปแล้วครับเดินชมบรรยากาศในรีสอร์ทนะครับรถแอดก็จอดอยู่นี่ครับพักอยู่สองหลังนี้ครับ เป็นเรือนไม้ครับ ใครแวะมาก็อยู่ตรงสารคามบรบือครับ บรรยากาศดีครับ พี่สาวเป็นรีสอร์ทพี่สาวผมเองบรรยากาศก็ดีครับนี่เป็นบ้านไม้เรือนครับ มีห้องจัดเลี้ยงห้องสัมมนาเรียบร้อยครับ อากาศดีมากครับ เย็นๆหน่อยหนึ่งเนี่ยครับ นี่ดอกอะไรเอ่ย นี่ไงเขาเรียกก็ดอกสวยๆครับ ดอกสวยๆนี่ ดอกไม้สวยๆเลย อืม ก็เรียกดอก ลูกเงาะ สวยๆครับดอกไม้เนี่ย อากาศก็หมอกก็ลงหนาอยู่ครับ เย็นๆเลยครับตอนเช้า บรรยากาศเงียบสงบดีครับ เงียบเงียบ เงียบเงียบเลย วันนี้ก็พาไม่มีอะไรมากครับ พาชมบรรยากาศ ตอนเช้าๆกับอากาศดีๆนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ